ดังเทียนวับวาวสกาวสองทางเจอจ้า ให้การศึกษารุ่งเรืองก้าวไกล ป่าเขาชายแดนแคว้นดินถิ่นใด เทียนทั่วเมืองไทยส่องไกลทั่วกัน โอ้ครูทุกคนหัวใจอดทน ตั้งมั่น เพื่อพาศิษย์นั้นพบหนทางเดิน มอบความรู้มา หาความเจริญแสนยากเหลือเกินไม่เคยพร่ำบ่น เทียนส่องแสงอ่อนแรงนับวันจะสิ้น แต่ใจโถมดิน ชั่วชีวิตของการสร้างคน เกียรติศักดิ์ศรี นั้นมี ไม่เคยมองมน ชีวิตความเป็นคน ไม่พ้นครูบาขอยิ่งบูชาเหนืออื่นใด สร้างสถาบันให้งามผ่องพรรณ ทั่วลา สร้างการศึกษาให้งามทั่วไทย เทิดครูยกก่อนขอพรจากใจ เสกสร รคำใด
How are you?
ให้เทียมพระคุณ
Um, do you guys like class with me? Yeah. Do you want to come to class every day? Is there anything else? <laughs> Like ไม่ไม่เข้าใจ
กับผมในนามผู้บริหารโรงเรียนสว่างแดนดินขออนุญาตประชาสัมพันธ์ โครงการ ที่จะเปิดรับนักเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่ง เราจะเปิดรับสมัครอยู่สองระดับคือระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง กับระดับมัธยมศึกษาปีที่สี่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนั้นเรามี เปิดรับสมัครอยู่ ดังต่อไปนี้นะครับคือหลักสูตรที่หนึ่ง หลักสูตรทั่วไป หลักสูตรทั่วไปก็นักเรียนทั่วไปที่จะ มาเรียนโรงเรียนโรงเรียนสว่างแดนดินตามหลักสูตร การศึกษาขั้นพื้นฐานปกติ นะครับนักเรียนก็ เรียนเหมือนเหมือนหลักสูตรปกติหลักสูตรแกนกลาง นะครับหลักสูตรที่สองหลักสูตรนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้าน วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ อันนี้เราก็จะเปิดห้องเรียนพิเศษของชั้นม หนึ่ง เรียกชื่อว่าห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม เราจะเปิดอยู่สามห้องเรียนนะเปิดสามห้องเรียน ห้องเรียนละสามสิบคนรวมแล้วเป็นเก้าสิบคน สามห้องเรียนนี้จะเป็นห้องเรียนพิเศษของโรงเรียน คัดเลือกเอานักเรียนที่มีความเก่งมีเกรดเฉลี่ยตั้งแต่ สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป และมีเกรดเฉลี่ยในรายวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ห้าภาคเรียนป สี่ ป ห้า ป หก ห้าภาคเรียน สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปเช่นเดียวกัน ถ้า นักเรียนกลุ่มใดคนใดท่านใดที่มีความพร้อมก็ ขอเรียนเชิญ มาสมัครเรียนในห้องนี้ ถ้าสมัครมากอาจจะมีการสอบแข่งขันกันเพื่อจะได้นักเรียน เก้าสิบ คนมาเรียนในสามห้องเรียน เป็นห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม แล้วก็โรงเรียนจะมีค่าใช้จ่าย จะเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจาก ค่าใช้จ่ายรายหัวที่รัฐบาลจัดสรร แล้วเดี๋ยวฝ่ายแนะแนวเขาคงจะได้อธิบายค่าใช้จ่ายว่าเก็บแล้วเอาไปทำอะไรบ้างนะครับหรือถ้าท่านสนใจก็มาประสานโดยตรงที่โรงเรียนสว่างแดนดิน นี่โครงการที่สอง อีกห้องเรียนหนึ่งเป็นห้องเรียนพิเศษเช่นเดียวกัน คือห้องเรียนกีฬาวอลเลย์บอลเรียนนี้จะรับนักเรียนอยู่หนึ่งห้องเรียนแล้วก็ รับนักเรียนสามสิบคน นะครับ ให้นักเรียนที่มีความสนใจในด้านกีฬาวอลเลย์บอลซึ่งโรงเรียนสว่างแดนดินมีความโดดเด่น มีความพร้อมทางบุคลากรก็มีความพร้อมอาคารสถานที่ที่จะเปิดห้องเรียนนี้ก็เลยขอเปิดเป็นห้องกีฬาวอลเลย์บอลถ้า นักเรียนคนใดสนใจที่จะเรียน ในห้องเรียนพิเศษกีฬาวอลเลย์บอลก็ขอเรียนเชิญในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ นี่คือห้องเรียนที่โรงเรียนจะ เปิดในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ส่วนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนก็จะเปิดอยู่สองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือห้องเรียนปกติ ก็เรียนปกติ เหมือนห้องเรียนทั่วไปนะครับ โดยอาจจะมีเน้นศิลปะการแสดงบ้าง มีเน้นภาษาบ้างนะครับ แล้วก็เรียนหลักสูตรตามหลักสูตรปกติ หลักสูตรแกนกลางตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่วนอีกห้องเรียนสองห้องเรียนที่จะเปิดคือห้องเรียนนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ เรียกว่าห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม อันนี้จะเปิดสองห้องเรียน รับนักเรียนอยู่ หกสิบ คนห้องละ สามสิบ คน มหนึ่งเปิดสามห้องเรียน ห้องเรียนลักษณะนี้สามห้องเรียน เตมสี่เปิดสองห้องเรียนนะครับ รับสมัครเช่นเดียวกันนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถมีความเก่งนิดนึง หมายความว่ามีเกรดเฉลี่ย สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป และมีเกรดเฉลี่ยในรายวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปเช่นเดียวกัน นักเรียนที่สนใจจะมาเรียนในห้องเรียนพิเศษในลักษณะนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับ นักเรียนชั้นม สี่ รีบสมัคร เราอาจจะมีการสอบแข่งขัน สอบคัดเลือกเข้าเรียนในห้องนี้ถ้ามีการสมัครมากนะครับ แต่ในขณะเดียวกันไม่ว่าท่านจะเรียนห้องเรียนพิเศษหรือห้องเรียนปกติในโรงเรียนสว่างแดนดิน เราจะให้นักเรียนได้มีส่วนได้รับบริการจากโรงเรียนทุกอย่างเหมือนเหมือนกันนะเหมือนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรียนคอมพิวเตอร์ เรียนภาษาต่างประเทศกับคุณครูภาษาเจ้าของภาษาเอง ภาษาจีน หรืออื่นๆที่นักเรียนควรได้ก็จะได้เหมือนกันกับห้องเรียนพิเศษ แต่ห้องเรียนพิเศษที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อเอ่อเปิดรองรับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ คือมีความรู้มีความเก่งมากกว่าคนอื่น มีเกรดเฉลี่ยมากกว่าคนอื่น นักเรียนเหล่านี้จะเสียเงินเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ เงินที่เพิ่มขึ้นนั้นเราก็จะเจียระไนแล้วก็อธิบายว่าเพิ่มขึ้นเพราะอะไร อาจจะเพิ่มขึ้นมีการสอนซ่อมเสริมสอนติวพิเศษให้บ้าง เพิ่มขึ้นมีการเข้าค่ายทางวิชาการตามมหาลัยต่างๆที่เราจะพาไป การเพิ่มขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นการเพิ่มขึ้นในเรื่องของการเพิ่มพูนทักษะทางด้านของวิชาการมากที่สุด ซึ่งจะอธิบายในรายละเอียดตอนตอนรับสมัคร ถ้าท่านผู้ปกครองก็ดีนักเรียนก็ดีสนใจจะสอบถามในรายละเอียดการรับนักเรียนของโรงเรียนสว่างแดนดินในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็เรียนเชิญสอบถามได้ที่โรงเรียนสว่างแดนดินโดยตรงนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ปกครองและนักเรียนจะให้ความไว้วางใจกับโรงเรียนสว่างแดนดิน ส่งลูกหลาน มาเรียนที่โรงเรียนสว่างแดนดิน ผมในฐานะ ผู้บริหารสถานศึกษาขอสัญญาว่าจะ พยายามอย่างเต็มความสามารถที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต ของนักเรียนที่นี่ให้เป็นคนดีให้เป็นคนเก่งให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขตามเป้าหมายของการปฏิรูปการศึกษาทุกยุคทุกสมัย จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กๆที่นี่ให้ เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นเยาวชนที่มี ความพร้อมเป็นอนาคต ที่พร้อม ที่มีประสิทธิภาพของประเทศชาติให้จงได้ ขอบคุณที่ท่านให้ความไว้วางใจอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับ